สสิโตปุตตหิจัสสะภะโวยทัสนา
นี้วัดพระธาตุบังเงาบ้าน
พลัง กุเวโรสมันตุเตสัทธาโสติกโรตุโนปุริมังทิสังอัตระโท
ป่าขามเหนือนะครับตำบลบ้านตาลอำเภอฮอด อำเภอฮอดนะครับ จังหวัดเชียงใหม่
ทักขิเตนะวิรุฬหโกปจิหิวะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโตเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาปทานมานาอันทังตุสทาสติงกโรตุโน อ่ะต่อไป ให้โยมมา ขอเข้ามากลับ นะมา แล้วก็ คณะศรัทธาให้เราเจ้าภาพนะจะ พ่อจะมา ปิดทองนะคณะเจ้าภาพ ทั้งหมดนะทุกสายนะ พ่อจะปิดทองก่อนปิดทอง เลยทำทีนะคณะของนั่นมาเลยแก้ว มาเลยมาเลยไปเวรมันจะร้อนเดี๋ยวฝนฟ้ามาอีก เอาทองมา เออ และ และเจ้าภาพเข้ามาทั้งหมดเลย พ่อจะปิดทองก่อนแล้วก็ เดี๋ยวจะบรรจุปัจจัยนะจะกดเสลยบ้าง นะเดี๋ยวหน้าทอง บรรจุเดี๋ยวคุณแม่มาถือนี่มาเอามาแกะนี่เลยอันนั้นมาแกะหัวใจเลยจะได้เอาออกมาเดี๋ยวปิดทองก่อน
สุดๆเลย
อันนี้ก็ว่าไปเลยนะว่าไปเลยนะอันนี้พ่อจะทำพิธีทางนี้แล้วก็ว่าไปเลย
ติดกัน
ว่าไปเลยมันต้องรอก่อนนะมันต้องรอ เอาออกมาเดี๋ยวพ่อจะบรรจุจะบรรจุต้องบรรจุน้ำมัน
เอาเลยเอา
อ่าอันนี้ก่อนได้ให้อ่ามา เจ้าอ่าเจ้าภาพฉัดมาเจ้าภาพจะได้ครอบครอบเป็นคนปิดก่อนเอาน้ำหอมนะน้ำหอม อันนี้ย่ามพ่ออยู่ไหนย่ามถือย่ามพ่อมาคนนึง เอาย่ามมาย่ามมาเอาสลาย่ามมาคนแข็งแรงนะถือย่ามนะย่ามมันหนัก ไม่ได้เครื่องอิเล็กทรอนิกส์
นี่นี่ถุงนี่ไง พ่อครับนี่ทอง มันอยู่ในถุงกับคุณ อยู่หน้ารถเรามีนะ
ไปดูในย่ามถ่ายสเปรย์ไปดูลูก ไอ้ที่มันฉีดฉีดตอนเช้าที่พ่อฉีดไว้ตรงไหน ไอ้ มาอันใหญ่ๆไปดูดิ
อ้าวขวดใหญ่ไม่อยู่
อ่าเอามาแล้วนะมาในถุงน่ะเรียนดูเวลาให้ใครดูในรถหน่อย
อยู่ในถุงอยู่ในย่ามอยู่ในย่าม
ในย่ามหลายใบ
มาทางนี้เลย ปิวมาทางนี้ อ๋อเข้าตาโอ้เข้าตาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
มาดูไอ้น้ำน้ำหอมขวดใหญ่ๆที่ผมไปฉีดที่พระเช้า
ยกฉัตรนะครับ
สยันโตนะสยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุ กะเลอปลาชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอังคปัตโต สุนาคตังสุมังคลัง อาตังสุโหติตังสุขโนสิทโย ยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินัง อันนี้จะผ่าน จิเตปทากินาปทากินานิกัตวานาลาพันตัตเตปทากิเน โยมอำนาจเอาหัวใจมาด้วยเดี๋ยวบรรจุใจ เอาอำนาจเอาหัวใจมาดิมาดิ เอาถุงมาอีกถุงพ่อมันมีหลายถุงมันจะมีขวดเล็กๆมีน้ำมัน ไปดูในในในรถไป ไม่ใช่เอาอันนี้ถูกแล้วเอามาไปเอามาอีกมันจะมีขวดเล็กๆสำหรับนะจะมีน้ำมันผักกาดน้ำมัน ในในในดูในรถ
อยู่แล้ว อันนี้ได้ยังครับเอาทองให้เล็กมีมีมี
เวลาแล้วกุญแจรถเปิดรถ ตอนนี้ศรัทธาญาติโยมมาปิดทองแล้วก็ทำพิธีไปนะ ปิดทองได้นะ
ฮัลโหล ณ การบัดนี้ ขออัญเชิญเทพไทยเทวาเจ้า ตามขุนเขาภูมิมาอย่านิ่งเฉย มีเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยเจ้าหนอง เจ้าคลองเจ้าบึง ทุกทิศทุกทาง
ยังเลย
ทั้งด้านหน้า ด้านหลังทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออก
เตรียม
ขออัญเช
ดอกิไม้ไว้สักหน่อยดอก
ญ ชั้นจาตุมหาราชิกา
ดอกมะลิมีไหมดอกไม้มะลิมีไหมให้มาเตรียมไว้หน่อย
อย่าละเลย จะได้เอ่ยบทอัญเชิญ
มันจะมี
เหล่าเทวา เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนอง
ใส่
เจ้าคลองเจ้าบึง
ของจะบรรจุเอามาใส่ไว้ตรงไหนที่หนึ่ง
คนทันตะวันออกผู้
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ตรงไหน
ให้จอมกุมารนั้นรักษา ท่านจอมนาคตะวันตก
มันจะเป็นขวดเล็กๆลูกขวดเล็กๆ
ยกบูชา จอมยักษ์สา เหนือช่วยกู้กูล ตาวติงสาภพที่นบน้อม เห็นชอบตามหลัก ช่วย ขออินทา เข้าร่วมบุญ เคารพบุญพระศาสนาโดยค่ะ ชั้นยามามหาเทพที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีฤทธิ์เดชาแห่งสวรรค์ ท้าวสุยามเทวราชมาร่วมงาน อธิษฐานสักการะบรมครู พระธาตุบังเงา
ตอนนี้ผ้าแพรผ้าสีปลูกได้เลยนะใครจะปลูกได้เลยเจ้าภาพประกอบ
เดชาธรรม ชั้นดุสิตเทวราชประกาศก้องเชิญพี่น้องเทวดามาตอกย้ำเชิญพุทธบริษัททั้งสี่อันมีผู้ทรงศีลผู้
ได้หลายภาพเลย
ขอน้ำผึ้งด้วยน้ำผึ้งน้ำผึ้งโอ้โหพ่อลืมมาน้ำผึ้ง
ทรงธรรม แม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์และโยคี พุทธบริษัททั้งสี่อันมีชาวนาชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรห้างหุ้นส่วนเจ้าของร้าน ข้าพเจ้าทั้งหลายรวมพลังเพื่อขออัญเชิญ
ท่านพระครู
ทุกรูปทุกนามทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณในวันนี้มาร่วมพิธีขมากรรมทุกทิศทุกทางอยู่ท่ามกลางพุทธมหาชนชั้นนิมมานดีที่สูงส่งให้มุ่งตรงต่อพิธีสร้างกุศลวันนี้วันดีวันมงคลวันเฉลิมฉลองความเป็นสิริมงคลของพระธาตุบังเงา
ไม่มีด้วยนะพระครู
ด้วยเมตตาบารมี และเมตตาธรรม ของพระครูบาบุญศรีเจ้าอาวาสวัดดอยเกิ้งด้วยเมตตาบารมีเมตตาธรรมขอให้ทุกท่านรวมพลังวันดีวันมงคลให้พิธีนี้ร่มเย็นศักดิ์สิทธิ์ไร้อุปสรรคไร้ปัญหาปารนิมมิตวะสวัสดีสูงสุดที่เหล่าเทวาสิ้นทุกเข็น
ตอนนี้เจ้าภาพท่านนั้นแล้วมามาช่วยกันบรรจุหัวใจนะ
สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
ใส่ฉีดได้เลยฉีดนิดนิดนิด
สิบสี่ชั้นบาดาลยี่สิบชั้นพรหม
ดอกดอกเอาดอกใส่ ปิดท้องได้ปิดท้องได้แล้วก็
ขอเทวดาฟ้าดิน
ปิดท้องหัวใจ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เชิญมาเป็นพยานในวันนี้วันดีวันมงคลมีพระอินทร์พระพรหมพระยายมพระกาฬท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระสยามเทวาธิราชพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่กวนอิมพระปู่ฤาษีตาไฟพระปู่ฤาษีร้อยแปดพระองค์องค์พระพุทธ
หนูนั่นเลยลูกเชิญนั่นเลย เอา
องค์เทพไทยเทพอัคคีข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นลูกหลานและสายใย
โอเคพี่เล็กถ่ายให้หน่อยนะ
ทั้งทางตรงและทางอ้อมขอเป็นตัวแทนให้กับพุทธบริษัททั้งสี่ซึ่งเป็นลูกหลานมีครูบาอาจารย์ องค์เดียวกันคือครูบาบุญศรีเจ้าอาวาสวัดดอยเกิ้งผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรมเมตตาบารมี ในวันนี้ขอรวมพลัง การเป็นตัวแทนให้กับพุทธบริษัททั้งสี่ ขอขมาลาโทษ ขออโหสิกรรม ด้วยเครื่องพลีกรรม ด้วยเครื่องสักการะ ด้วยบายศรี เจ็ดชั้นเก้าชั้น พร้อมของหอม เครื่องหอม ดอกไม้หอม ดอกไม้สด พร้อมผลหมากรากไม้ ขนมนมเนย และอาหารคาวหวาน ขอเทวดาฟ้าดิน สิ่ง